โครงการรื้อถอนและก่อสร้างสถานที่บริเวณอาคารพาณิชย์รอบตลาดเทศบาลนครสกลนคร เรียนประชาชนในพื้นที่เทศบาลนครสกลนคร ทำไม เทศบาลต้องรื้อถอนและก่อสร้างสถานที่บริเวณอาคารพาณิชย์รอบตลาดเทศบาลนครสกลนคร เหตุผลและความจำเป็นของโครงการ เทศบาลนครสกลนครมีอาคารพาณิชย์จำนวน 45 คูหา รอบตลาดเทศบาล ซึ่งเป็นทรัพย์สินของเทศบาลที่ใช้เพื่อการจัดหาประโยชน์ให้เช่าสำหรับการพาณิชยกรรม อาคารเหล่านี้สร้างขึ้นและใช้งานมายาวนานกว่า 40 ปี ซึ่งเกินมาตรฐานอายุการใช้งานของอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กที่กำหนดไว้เพียง 30 ปีจากการตรวจประเมินสภาพอาคารพบว่ามีปัญหาความชำรุดและการเสื่อมสภาพที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้เช่าและประชาชนในพื้นที่ ดังนั้นเทศบาลจึงมีความจำเป็นต้องระงับการใช้งานอาคารพาณิชย์ทั้ง 45 คูหา และเริ่มต้นโครงการรื้อถอนพร้อมก่อสร้างอาคารพาณิชย์ใหม่เพื่อสร้างพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ที่ปลอดภัยและเหมาะสมกับความต้องการของประชาชนในอนาคต นับหนึ่ง ทำไมต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เทศบาลตระหนักถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมจากประชาชน โดยเฉพาะ ผู้เช่าเดิมและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่ เพื่อให้โครงการตอบโจทย์ความต้องการและลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น เทศบาลจึงกำหนดจัดทำประชาพิจารณ์ต่อโครงการรื้อถอนและก่อสร้างสถานที่บริเวณอาคารพาณิชย์รอบตลาดเทศบาลนครสกลนคร เพื่อรับฟังและนำข้อมูลที่ได้มาประกอบการพัฒนาโครงการ โดยมุ่งเน้น 3 ประเด็นสำคัญ 1. ประชาชนต้องการให้พื้นที่พัฒนาเป็นลักษณะใด พื้นที่สาธารณะ เช่น สวนหย่อม สนามเด็กเล่น ศูนย์การค้า พื้นที่จอดรถ หรืออื่นๆ ตามความเห็นประชาชน 2. ลักษณะการพัฒนาที่ประชาชนต้องการ เพื่อรองรับกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เช่น ตลาด ร้านค้า สร้างพื้นที่สำหรับชุมชนและกิจกรรมทางสังคม เพิ่มพื้นที่สีเขียว และส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน หรือแนวทางอื่นที่ตอบโจทย์ประชาชน 3. ผลกระทบที่ประชาชนคาดว่าจะเกิดขึ้น ผลต่อการดำรงชีวิต ผลต่อการจราจรและสิ่งแวดล้อม ผลต่อเศรษฐกิจในพื้นที่ หรือผลกระทบอื่นๆ เทศบาลนครสกลนครต้องการแบ่งปันตัวอย่างความสำเร็จจากเมืองอื่นๆในประเทศไทย ที่ได้ดำเนินโครงการรื้อถอนและก่อสร้างอาคารพาณิชย์รอบตลาดเทศบาล และนำพื้นที่เหล่านั้นไปพัฒนาต่อเพื่อประโยชน์สาธารณะ เทศบาลหวังว่าตัวอย่างเหล่านี้จะช่วยสร้างความมั่นใจ และเป็นแนวทางที่เป็นไปได้สำหรับพื้นที่ของเรา โครงการพัฒนาตลาดท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ อาคารพาณิชย์รอบตลาดท่าแพในอดีต มีสภาพชำรุดทรุดโทรมและไม่สอดคล้องกับภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวระดับโลก เทศบาลเมืองเชียงใหม่ได้รื้อถอนอาคารเก่าและพัฒนาพื้นที่ให้กลายเป็นลานกิจกรรมกลางแจ้งและพื้นที่สีเขียว เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและกิจกรรมเชิงวัฒนธรรม ปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวกลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว สร้างมูลค่าให้กับเศรษฐกิจชุมชนโดยรอบ และกลายเป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับประชาชน โครงการตลาดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ตลาดเดิมประสบปัญหาสิ่งแวดล้อม เช่น การจัดการขยะและน้ำเสีย เทศบาลเมืองมหาสารคามได้พัฒนาใหม่ให้กลายเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่รวมพื้นที่ตลาด ศูนย์อาหารชุมชน และพื้นที่จัดกิจกรรมสาธารณะ ประชาชนและผู้ค้าได้รับประโยชน์จากพื้นที่ที่จัดสรรอย่างเป็นระเบียบและยั่งยืน ทั้งยังสามารถดึงดูดการลงทุนจากผู้ประกอบการรายใหม่ โครงการพื้นที่สีเขียวกลางเมือง จังหวัดอุบลราชธานี อาคารพาณิชย์รอบตลาดสดเทศบาลอุบลราชธานีเก่า ใช้งานมานานกว่า 50 ปี และมีปัญหาเรื่องความปลอดภัย พื้นที่นี้ถูกพัฒนาให้กลายเป็นสวนสาธารณะพร้อมสนามเด็กเล่น และพื้นที่พักผ่อนสำหรับครอบครัว วันนี้พื้นที่ดังกล่าวสามารถเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยตรง ช่วยลดมลภาวะทางอากาศ และกลายเป็นพื้นที่สร้างสรรค์กิจกรรมชุมชน ตัวอย่างเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการรื้อถอนและพัฒนาอาคารพาณิชย์รอบตลาดเทศบาล ไม่ได้เป็นเพียงการแก้ปัญหาอาคารที่ชำรุดเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ และส่งเสริมความยั่งยืน คำถามสำคัญสำหรับชาวเทศบาลนครสกลนคร ท่านอยากเห็นพื้นที่นี้กลายเป็นอะไร พื้นที่สีเขียว พื้นที่ตลาด หรือแหล่งรวมกิจกรรมชุมชน เราจะพัฒนาอย่างไรให้เหมาะสมกับวิถีชีวิตและศักยภาพของเมือง การมีส่วนร่วมของทุกคนในชุมชนจะช่วยสร้างพื้นที่ที่ตอบโจทย์ทั้งเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างไร เทศบาลนครสกลนครขอเชิญทุกท่านร่วมกันกำหนดอนาคตพื้นที่นี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อเมืองและชุมชนของเรา